สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆทุกคนนะครับผมวันนี้ได้มีโอกาสมาใกล้ชิดพี่กันเลยนะครับเป็นครั้งแรกที่ได้มาใกล้อย่างนี้นะครับผมพี่กัน
โอ้ครับ
ต้องบอกเป็น
ให้มานั่งยองๆให้เขินเลยเนี่ย
ครับผม เป็น FC พี่กันนะมาตั้งแต่สมัยวัยรุ่นนะครับ
ที่แก่แล้ว
ตอนนี้ก็เริ่ม
ขอบคุณครับ
เป็นวัยผู้ใหญ่แล้วครับผม
ขอบคุณมากก็
ครับผม
ชื่นชมบิ๊กเหมือนกันครับชื่อบิ๊กใช่ไหมเราชื่อบิ๊กใช่ไหม
โอ้โห
ชื่นชมมากเพราะว่า
ชื่อพี่ครับ
ตอนที่แข่งประกวดเนี่ยครับก็คือเลือกเขามาตั้งแต่รอบออดิชั่นเลยคือแบบคนนี้แบบ โหคุณภาพมากแล้วก็แบบ ร้องเพลงแบบว่าเสถียรมากนะครับเสียงหวานเสียงหนาเสียงแบบมีพลังก็ผมเชื่อว่าเขาจะมีงานดีๆมากมายยังไงก็ใครที่อยากจะติดต่องานบิ๊กนะครับสามารถติดต่อได้เลย
ผ่านพี่กันเลยครับ
<laughs> ติดต่อได้เลยนะครับคนนี้อนาคตไกลแน่นอนครับ
ครับก่อนปิดท้ายคลิป ลองสักท่อนนะครับลองแบบพี่กันสักท่อนหนึ่งครับ
เอาเพลงอะไรครับ
เพลงที่ผมชื่นชอบพี่มากเลย
เพลงอะไรครับ
น้ำตาแสงใต้ครับเพลงนี้
อ๋อโอเคครับ
จะให้ใครร้องก่อนพี่กันครับเพลงครับผม
นวลเจ้าพี่เอ๋ย คำน้อง เอ่ยล้ำคร่ำครวญ ถ้อยคำเหมือนจะชวน ใจพี่หวนครวญคร่ำอาลัย
ไม่กล้าลองเที่ยวแล้วครับผมให้พี่เขาให้พี่กันนี่แหละครับผมไม่ลองเที่ยวแล้ว
อะไรของเขาวะ หลอกให้ร้องอยู่คนเดียวเลย
เนี่ย ชื่อเจ้าแววเสียงสำเนียงขับร้อง ดังเพลงมนต์รักแม่กลอง ล่องลอยเพลวหวานสร้าง มา
โอ้ยพอมากครับกล่อมสาวงามบ้านอัมพวา มนรักแม่กลองแววมาเหมือนสายธาราแม่กลองรำพัน
โอ้โหต้องบอกว่านอนตาหลับแล้วครับนอนตาหลับนะครับนอนตาหลับนะครับ
มาก ฝากบิ๊กด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากละครพี่กันด้วยนะครับบนรักแม่กลองนะครับ
มนต์รักแม่กลองนะครับพอมากแล้วผมช้ำรักจากแม่กลอง
เฮ้ย
ช้ำรักจากอัมพวาเพราะว่า
คนช้ำที่อัมพวา
คุณช้ำที่อัมพวา ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ